ก็ไอ้อะไรวะเราเติมมา2484กิจกรรมนี้เลยเพิ่งเข้ามา <laughs> เรทราคาอะไรยังไงนะเบส
คือเรทราคาไอ้ตัวเนี้ยเทลเนี่ย ราคามันจะอยู่ที่ ถ้าเราจะสุ่มแบบไม่กดนะ มันจะอยู่ที่12 ถึง 18 ครั้ง หรือประมาณ1,800ถึง1,600เอ้ย1,800ถึง2,600
อ่าฮะ
ถ้าเรากด boost อ่ะ มันจะอยู่ที่5 ถึง 8หรือว่า เท่าไหร่วะ2 24ถึง28ถ้าเราคิดดีๆอ่ะ
อืม
ในการสุ่มตัวเนี้ยเราจะกด boost ดีกว่ามันจะโอกาสได้ สูงกว่าแล้วก็ได้เสียเงินที่น้อยกว่าใช่ประมาณนั้น
ใช่ ง่ายๆคือถ้าเรากดบุ๊กก็ มันเป็นการตลาดครับจะเสียเยอะ <laughs> ก็เฉพาะกิจกรรมนี้นะทุกคนกิจกรรมนี้
เสียเยอะ ใช่ ไม่คุ้มทั้งออก
ก็วันนี้เราจะมาโชว์วิธีการกดแบบไม่บูทว่าเราจะได้อยู่ในเรทเท่าไหร่อะ
12 ถึง 18
12 ถึง 18 ครั้งหรือว่าถ้า เกิน18ก็เกินเรทอะ
เออโชคดี
<laughs> โชคดี
โชคดีเกิน18
<laughs> เอาว่า
เกินที่คำนวณไว้
ก็ที่แน่ๆถ้า 2,000 กว่าคูปองอะทุกคนเราจะได้ไม่ได้แค่ skin เดียวนะเราจะมีพวก skin อันนี้อยู่ ปลอบใจอ่ะอันนี้อยากได้นี่มากเลย ไวโอเดี๋ยวลิงมันจะโผล่มาเรื่อยๆอยู่แล้วมากดแล้วครั้งแรก125ไป แบบราคาลดมาแล้วหนึ่ง อันนี้ก็สามารถเอา เหรียญแมวไปแลกเล่นฟรีได้แต่เราจะยังไม่กด ไม่ต้องแสดงเนาะใช่ไหมแบบ
ต้องไม่ต้องไม่ต้อง
ไม่ต้อง
รัว
อันนี้ครั้งที่2แล้วทุกคน2เอ้ยเมื่อกี้ลืมบอกก็บอกไปแล้วเนี่ยหมาย2 2 4 8 4อันนี้ครั้งที่2
ๆแล้วบอกแล้ว
3 4 5 6 7 8 9 10 10 พันเหลือ10คูปองแล้วเอ้ยเหลือ1,000คูปอง <laughs> 10แล้ว11 12 13 14 15 16 17
ถามจริง
ถามจริงยังมีนี่อยู่เดี๋ยวแรกนี่ได้
ว่ายังเหลืออยู่นี่หว่า
10เอ้ยอันนี้ก็ต้องนับเป็นทีละ2ครั้งไหมวะ เพราะมัน10ครั้งเหรอแบท
มันฟรีดิมันก็นับว่าฟรีปะไม่รู้อะ
เมื่อกี้กด17ครั้งเนาะ
ใช่ใช่
ไม่ต้องแสดง
Emotional damage.
นี่
ออกแล้วเห็นปะ
ออกจริงๆด้วย 18 ทุกคน
ตามเรทเลย
ตามเป๊ะๆที่เราคำนวณไว้เมื่อกี้แอบใจหายวับอยู่
เห็นปะ ตามเรทเลย <chuckles>
<laughs> นี่แต่กดคือถ้าใครเติมมาราคาเท่าๆผมอะเนี่ยมากดในนี้พอดีก็น่าจะได้ทุกคนเนี่ยผมเติมมาในงบพอดีเป๊ะเลยอะ เชื่อ
คือเราคิดมาแล้วว่าราคาเนี้ยก็เติมมาราคานี้เลย
ทุกคนแต่ทำไมผมไม่ได้ skin พวกนี้เลยวะ ก็ราคามัน rate ประมาณนี้ทุกคนถ้าเรากดแบบ ไม่ boost นะก็จะได้คุ้มกว่าจะได้ ถ้าเรากดแบบ boost อ่ะมันมีสิทธิ์เตลิดไปประมาณ 2,700 ได้เลย นะทุกคนซึ่งก็เฮ้ยทำไมกูไม่ได้ skin นี้แต่กูอยากได้ skin นี้แหละ โอ้กระตุกมาแล้ว <laughs> ยัดเก้แมท <laughs> ยังไงนี่ยังไง
ไม่ได้สิ
ทฤษฎีนี่มันถูกต้องว่ะของแมทอะ
มันเป็นทฤษฎีการคำนวณและการตลาด
สีขาว
กางเกงในนะ
เมื่อก่อนเป็นโลทองเย็ดเก้ ถือว่าเป็นอีกหนึ่ง skin Dimension Breaker ที่กลับมาขายอีกรอบก็ค่อนข้างราคา rate ถูกมากเลย มันอยู่ประมาณ 2,000 ต้นๆอ่ะตี 2,000 ต้นๆเลยก็ได้ ปึ๊บนี่แม่งยังงาม มาทุกคนเรามาดูวิธีการไม่ใช่วิธีการที่เขาเรียกว่าดู effect skill กัน กดยิงปกติก็ ประมาณนี้จะตายสวย คุ้มราคาที่ได้มา กด skill ผมทอง มีปีกด้วย ลูกธนูก็เปลี่ยนสีมา skill 2ยิงแมวออกไปพร้อมลำแสง ดาวดีไม่ใช่ลำแสงนี่หว่า และ3 ก็
แสงมันบั๊กนะ
<laughs> นี่ก็ที่ ไหนวะทำไมมัน cooldown วะ ยิงไปจะมีเขาเรียกว่า ไอแถบอะไรวะเห็นตาเทลขึ้นมาแกเป็น comic อะไม่ใช่ comic ที่เขาเรียกมังงะก็ไม่ใช่เขาเรียกว่าแอนิเมชันที่เรียกอะไรวะ ไอ้โคตรเท่ก็จะมีไอตัว stand ด้านหลังออกมาช่วยยิงอะ เนี่ยโคตรเท่ <laughs> มาดู skill warp ปึ๊บ อ๋อไบโอโทรมา นี่มันตุ๊กตาไบโอนี่หว่า นี่ก็จะเป็น creep <laughs> เอฟเฟกจาก skin ของ Tel'Annas นะครับผม creep ตัวถังก็จะเป็นแมว ติดป้อมปืนไม่ใช่แมวขึ้นรถถังเลย ยิงออกไปเป็นดาว creep ตัวที่2ก็จะเป็น creep เกิดเป็น super creep อะ creep ใหญ่แหละ จะเป็นแมวถือลูกตุ่มเหรอค้อนกับโล่ โคตรเท่
มึงไปเช็ดตาใหม่ครับ
<laughs> เช็ดตาไหม
หลัง
ไม่มันตัวสีม่วงๆใหญ่ๆจริงๆ อ่ะเรามาทวนในรอบคือ อันนี้เราจะบอกตาม rate เลยทุกคนแล้วแต่คุณจะเติมแล้วแต่ความศรัทธาความ มีทุนมีอะไรก็เติมไปนะทุกคนถ้ากดแบบไม่ boost อ่ะไม่ boost กดอยู่ใน rate ประมาณ 12-18 ครั้ง กดแบบไม่ boost เลยนะ อ่ะ rate ราคาที่2ก็กด boost ทีละ395กดอยู่ประมาณ เท่าไหร่นะไม่เกิน8ครั้งใช่ไหม
5 ถึง 8
เออ5-8 ครั้งประมาณนั้น
แต่ถ้า rate ที่กดไม่ boost เนี่ยถ้าคิดดีๆมันไม่ใช่12 ถึง 18มันคือประมาณ ถ้าคิดวงแคบเลยคือน่าจะ14 ถึง 18ประมาณนั้นแหละ12อาจจะน้อยน้อยแบบน้อยมาก ที่จะออก
ใช่แต่ก็ทุกคนต้องคิดด้วยว่ามันมีโอกาสได้ตั้งแต่ประมาณ 12 ถึง 14 ได้มันออกได้เลยแบบแล้วก็หลังจากนั้นก็จะเป็น rate ปกติหลัง 15 16 17 18 อยู่ประมาณนั้นก็จะได้แน่นอน ข้อของผมนี่กด 17 แล้วกดฟรีอีก มันกี่ครั้งว่า10 ครั้งอะ ประมาณ 18 19ไหม
ประมาณนั้นมันก็
ก็มันจะเหลือประมาณฟรีให้กดอยู่แล้วอะมันต้องมีอยู่แล้วแหละเออ
เหลือ
ก็จะประมาณนี้เลย skin Tel แล้วก็เดี๋ยวจะลองไปเล่นเกมจริงดูว่า super creep เนี่ยมันเปลี่ยนจริงๆไหม
ดูจะพิสูจน์อีกเหรอวะ
ก็ถ้าใครอยากรู้ก็ไปลองเติมดูแล้วก็ลองเล่นยิงแตก3ทางแล้วทุกคนเราจะได้เห็นตัว super creep แหละเปลี่ยนไป
楽しいだけじゃうまくはいかない人生。